โอ้โหตัวสวยโอ้ยโดนโดนโดนครับโดนอีกแล้วส่วนคันเบ็ดที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น UL 6.6 ฟุตนะครับก็ลอกอีทีเรียมเบอร์พันนะครับสาย 0.8 ส่วนเหยื่อที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นซาบิกิหนังปลาแท้นะครับแต่อันนี้เป็นของเก่าที่ใช้จากเที่ยวก่อนนะอันนี้ใช้ซ้ำได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะขาดนะครับส่วนตะกั่วที่ผมใช้ถ่วงวันนี้ก็จะเป็นลูกละ20 กรัมนะครับตัวนี้ก็ลองใช้ดูก่อนเพราะว่าตรงนี้มันหินเยอะครับปล่อยนานไม่ได้เดี๋ยวลงพื้นครับนี่ประมาณนี้เลย
ก้อนนี้ นะ
เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปดูนะครับว่าข้างนอกจะยังมีตัวไหมตอนนี้เราเจอฝูงหางโกยอยู่ตรงนั้นนะครับต้องรีบครับเจอฝูงต้องตีใส่ฝูงเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าจะได้ตัวกันไหม มาเที่ยวนี้ตาผมบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะตีใส่ฝูงกันนะครับ หุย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 โดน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  เฮ้ยหลุดอะไรวะ ตัวแรกก็หลุดเลยโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เดี๋ยวผมลองหัวสะพานที่เดิมเนี่ยแหละ อุ้ยโดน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 อีกแล้วครับปลาอะไรวะ ปลาอะไรอ่ะ เดี๋ยวรุดวันนี้ลืมเอาครีมมา โอ้ยตายแล้วลืมเอาครีมมา เหมือนน่าจะมาเป็นฝูงนะครับเพราะว่าเห็นมันไล่กัดหลายทีแล้วตัวเนี้ย นี่อุ้ยสียังสวยอะดูสีสวยมากนะครับเรายังไม่รู้ว่าคือปลาอะไรนะเดี๋ยวเราลงก่อน แต่คงไม่น่ามาตัวเดียวหรอกเพราะว่าเมื่อกี้มันกินหลายทีแล้วครับแต่หลุด อุ้ยโดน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 เอาอีกแล้วเนี่ยพอวางไว้เฉยมันดันกินนะแต่ถ้าตอนตกมันไม่กินงงกับมันจริงๆไอ้ปลานี้
ไอ้หนวดแมวป่ะ
หนวดแมวเอ้าเรียบร้อยครับไปแล้ว ปล่อยเฉย ไม่ได้เอาที่คีบมาเป็นงี้แหละครับ
แมวหรือตาแมวเนี่ย
โอ้ยโดนโดนโดนครับโดนอีกแล้วมาแล้วไอ้หนวดแมว เที่ยวนี้ เรา ไม่มีพื้นที่เลยครับวันนี้ ครับมันปากบางมากต้องปล่อยเบรกหน่อยอะ กัดแล้วหลุดง่ายมากนะครับตัวนี้ มันยากตรงไหนวะเนี่ยลงถุงเนี่ย นี่ครับมาแล้วครับตัวที่สอง ปล่อยไปสองครับวันนี้โอ้โคตรปรากฏตัวใหญ่มาก <laughs> โอ้ได้ปรากฏตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ยโอ้โหได้ที3ตัว <laughs> โอ้โห ระวังมันหลุดนะหลุดง่ายมาก โดนตรงไหนเมื่อกี้ข้างนอกเหรอ
ใช่พี่ริมนั่นแหละ
โอ้โหตัวสวย ลงถังก่อนลงถังก่อน
แม่งหลุด
อุ้ยอุ้ยโดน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  อุ้ยหลุดไปตัวนึงโอ้โห ปากมันบางจัดครับ ถ้าน้ำไม่แรงสีขนน่าจะเยอะครับ
นี่ปลาไม่รู้จะไปทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> น่าจะได้ทอดอย่างเดียวอันเนี้ย โอ้โห
ตัวเล็กกันติ๊กกัน
อะไรอ่ะไอ้สากเหรอ
ใช่ไหมเหมือนไอ้สาก
ได้ไอ้สากจิ๋ว
ใช่ไหมเหมือนไอ้สากเลยเนาะพี่นะ
ไอ้สาก โอ้โหไอ้สากตัวแรกของปีเลยนะเมื่อกี้
ตัวเรียว
โอ้ยโดนโดนโดนครับโดนโดนอีกแล้ว มา อึ๊บ
ๆเข้ายาก
มา เข้ายากมาก นี่เรียบร้อยปลด ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ดึงสะใจจริงๆมา2ตัวเลย <laughs> ระวังหลุดระวังหลุด อุ้ยเรียบร้อยครับปล่อย
ไปละไปละ
อ้าวโดนครับโดนนี่มันชอบกินจังหวะนี้แหละวางเฉยๆ ถ้าไม่วางไม่กินด้วยนะ โอ้แต่ตัวนี้กินกลืนเลยเว้ย นี่ อึ๊บ
เปิดไฟอ่อนแล้วกรอบนะพี่นะ
ใช่
กรอบเลย ตัวมันบางด้วย
ก็มืดแล้วครับเดี๋ยวเก็บของกลับก่อนเดี๋ยว เก็บไปก่อนครับผม
ครับ
โอเคได้อยู่ครับได้อยู่วันนี้